สรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณัง สการะเหล่านี้ สวากขา
ยันติอายุวันโน
มิ
ตติยัมปิพุทธังสรณัง อารัตนังเทนัง
ทวนนี้แล้วอิเมหิสกาเลหิภควะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพระผู้มีพระภาคเจ้าปฏิบัติดีแล้วนี้ นัตถิเมสรณังอัญญังเอเตนะสัจวัชเชนะด้วยกลางเมื่อนัตถิเมสรณังอัญญังการกล่าวความจริงนี้โสทิเมโหตุสัพพทา
ยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ภันเต ภิกขุสังโฆ สัมพุทธัสสะ อิมานิมะยัง
นังกัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมัง
ที่พึ่งของข้าพเจ้าอันประเสริฐเอเตนะพร้อมกันนะครับมายังพันเตวิ
ปล่อยภาวนานะ อันนี้ของเรียนเลยครับของเรียนเชิญเลยครับ โรงเรียนเชิญเลยลูก
เชิญเลยครับเชิญเลยนักเรียนเชิญเลยลูก นักเรียนเชิญ
วันตรายโย สุขิจันโทปันนรโสยถามณิโช
ทุติยัมปิมายังพันเต วิสุงติยัมปิมายังพันเต วิสุง
สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ
วะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ